นักเรียนคนนี้บอกว่าแต่งประโยคอย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะครู Jag ser นะคะ เวลาที่เขาให้บรรยายภาพบรรยายว่าคุณเห็นอะไร เราก็บอกว่า jag ser ฉันเห็นนะคะ Jag ser en man ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่ง ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งทำกับข้าวกับลูกๆของเขา กรณีนี้ Jag ser en man som lagar mat อันนี้ใช้ tense ปัจจุบันต้อง นะคะ ใช้ tense ปัจจุบัน lagar mat med sina barn แต่งประโยคถูกค่ะ แต่ครูแนะนำนะคะว่า Jag ser en man แล้วบรรยายต่อโดยใช้ bisats นะคะว่า som som แปลว่าที่ซึ่งหรืออันนะคะ ที่ซึ่งอัน โอเคนะตืดตืด Jag ser en man som lagar ต้องใช้เป็นรูปปัจจุบันค่ะ som lagar mat med sina barn ทั้งหมดนี้มันเป็นแค่หนึ่งประโยค เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ตัวเล็กทั้งหมดนะคะ ตัวอักษรตัวเล็กทั้งหมด ถ้ามันไม่ใช่ชื่อเฉพาะนะคะ แล้วก็ใส่จุดตรงท้ายประโยค นอกนั้นตัวเล็กทั้งหมด โอเคไหมคะ ถ้าโอเคช่วยใส่เลข 2 มาทีค่ะ